สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง MaiMay8 นะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ที่เราสมัยเด็กๆ เรามักจะคิดว่าเขาเป็นวัชพืชค่ะ ตลอด 40 ปีที่เห็นเขามานะคะ เราก็คิดว่าเขาเป็นวัชพืช เพิ่งมาทราบเมื่อ 2-3 วันนี้ค่ะ เขาคือต้นผักกาดนกเขา บางที่ก็เรียกหางปลาช่อน หรือผักลิ้นปี่ค่ะ เป็นพืชล้มลุก ลักษณะของเขานะคะก็เป็นพืชตระกูลหญ้าสูงประมาณ 4-6 นิ้ว ลำต้นก็จะมีขนอ่อนๆค่ะ ไปถึงใบและยอด ลักษณะของใบก็จะเป็นใบกลมมน แล้วก็มีรอยโค้งหยักเล็กน้อย แล้วก็มีขนที่ใบค่ะ ดอกเขาก็จะมีสีเขียวนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีม่วงค่ะ ส่วนที่ใช้มาเป็นอาหารนะคะ ก็จะเป็นยอดและต้นอ่อนสำหรับกินสดค่ะ รสชาติเย็นหอมและอมขมนิดๆ ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่รู้จักต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ก็จะนำต้นอ่อนไปกินกับผักสด น้ำพริก ลาบ ก้อย ส้มตำ ขนมจีน แกงเลียง แกงคั่ว แล้วก็ปลาย่าง สรรพคุณทางสมุนไพรก็คือ ใบคั้นเอาน้ำ แก้คออักเสบ แก้เจ็บคอ แก้ร้อนใน ถ้าทั้งต้นก็แก้โรคไฟลามทุ่ง พอกเนื้องอกที่เต้านม แก้ปวดบวม เหง้าแก้บิด ห้ามเลือด แก้มดลูกอักเสบ หรือจะชงเป็นชานะคะ ดื่มหลังคลอดเพื่อขับประจำเดือน ที่เห็นในคลิปนะคะ เขาขึ้นเอง เราก็เลยจะเริ่มเก็บดอกที่เขาแก่แล้วนะคะ ไปเพาะค่ะ เพื่อจะได้มีต้นอ่อนของเขาไว้รับประทาน ตอนนี้ก็คงต้องลองรับประทานยอดอ่อนไปก่อนค่ะ